ร่มด้ามหัก ด้ามพังไม่มีด้ามแบบนี้ครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยอันมีด้ามครับแบบนี้ครับ อันไม่มีด้ามแบบนี้ เราอย่าเพิ่งนำไปทิ้งนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา แก้ปัญหาครับ ด้ามร่ม หักนะครับ หรือว่ามันหลุด เราอย่าเพิ่งนำ ร่มแบบนี้ครับไปทิ้งนะครับ เดี๋ยววันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาใส่ด้ามร่มครับ ใส่ด้ามร่มแบบไหนครับ ใส่ด้วยวิธีไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชมการใส่ด้ามร่ม ที่มันหัก หรือว่า มันไม่มีด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่พ่อเพลินจะทำ ด้ามร่มหรือว่าที่จับร่มนะครับ ก็จะมีท่อ พี วี ซี แบบนี้ครับ ท่อสายไฟนะครับ จะเป็นท่อเล็กครับ เราจะมาใส่ร่มครับ ใส่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะนำไปดัดไฟก่อนนะครับ ให้มันงอได้รูปแบบนี้ครับ ไปเลยครับ เราไปดัดด้ามร่มด้วยกันเลยนะครับ วิธีการดัดไฟนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราหาแบบนี้ครับ สอดเข้าไปครับ เสร็จแล้วให้เราทำการลนไฟครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับเสร็จแล้วครับ ที่จับร่มของเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ไปตกแต่ง อีกทีนะครับ ไปตกแต่งด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราได้ ด้ามร่มของเรามาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ครับ ปิดรูไว้นะครับ แบบนี้ครับ เราก็หาไม้กลมๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ทำการตอกเข้าไปครับ ตอกเข้าไปอย่างนี้ครับ ถ้ามันแน่นพอแล้วที่เหลือให้เราตัดทิ้งเลยนะครับ เนี่ยเวลาเราใส่ไม้นะครับคุณผู้ชมครับ เราจะใส่ข้างบนและข้างล่างด้วยนะครับ อีกอันนึงเราก็ทำเหมือนกันเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราได้ที่จับร่มแล้วครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะรูตรงนี้ครับ เพื่อที่จะ ใส่ ร่มของเราเข้าไปข้างในนะครับ เวลาเจาะนะครับคุณผู้ชมครับ ให้เราหาดอกสว่าน พอดีนะครับ เราไม่ต้องหาดอกใหญ่ๆนะครับ ในการเจาะนะครับ เพราะเวลาถ้า ดอกมันใหญ่นะครับ เวลาเราใส่มันจะหลวมนะครับ เมื่อเข้าไม่ได้แล้วก็ ใช้สว่านหมุนรอบๆนิดนึงครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเราเจาะเสร็จแล้วให้เราใส่ลงไปแล้วครับ อัดเข้าไปให้สุดนะครับ เวลาดึงไม่ให้มันหลุดนะครับ นี่ครับ เวลาจะถือจะกางครับ ก็ง่ายครับคุณผู้ชมครับ ถือแบบนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมครับ แล้วไม่เจ็บมือเลยครับ ตอนที่ไม่มีด้ามนะครับ เวลาเราถือนะครับ จะเจ็บมือนะครับ แต่ตอนนี้เราถือแบบนี้ครับ แบบนี้ไม่เจ็บมือแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วอีกอย่างนะครับคุณผู้ชมครับ เราไม่ต้องนำไปทิ้งนะครับร่มแบบนี้ครับ มันไม่มีด้ามเราก็สามารถ ทำด้ามขึ้นมาเป็นที่จับ ด้วยวิธีง่ายๆและไม่ยุ่งยากเลยครับ เพียงเรามีแค่ ท่อ พี วี ซี แบบนี้ครับ ที่เหลือใช้ในบ้านเรือนของเราครับ ก็สามารถนำมาใช้ เป็นที่ จับร่มหรือว่าด้ามร่มได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ในการทำที่ จับร่มหรือว่าด้ามจับร่มในวันนี้ครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการใส่ด้ามร่มหรือว่าที่จับ ร่มในวันนี้ครับ ก็เพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ